วันนี้อากาศไม่ร้อน ปฏิทินรอวันที่8จ้า วันที่8น่าจะปฏิทิน ไม่แน่ใจว่า2วันขายหมดไหมเพราะรอบที่แล้วเนี่ยมันคนน่าจะซื้อไปเยอะแล้วก็จะเหลือวันที่8ถ้าหมด แต่คงว่าไม่หมดนะถ้าหมดว่าแพ็คไม่ทัน วันที่8สมมุติว่าวันที่8วันที่9ขาย วันที่10ก็จะขายน้ำพริก มันต้องแบ่งวันกันขายมันขายทีเดียวไม่ได้ ปฏิทินสวยนะ แม่กระปุกน้ำพริกเรายังมีอยู่ปะ
กระปุกน้ำพริก
อันใหม่อ่ะ
มีกระปุกอยู่บ้านใครอ่ะบ้านเหลืออยู่กระปุกหนึ่งอ่ะ
ที่บ้านเราไม่มีใช่ไหม ไม่เป็นไร มีประเด็นอะไรกับทนายกองทัพธรรมครับไม่มีอะนะ อาจารย์ไม่มีประเด็นอะไรกับเขาอะเขาอยากจะมีก็ปล่อยเขามีไปอาจารย์ไม่มีด้วยนะขี้เกียจมี ตอนนี้กูไม่อยากมีประเด็นอะไรใครเท่านั้นนะกูขอสอนไปตามเหตุตามปัจจัยกูนี่แหละ กูเหนื่อยจะทะเลาะกับใครแล้ว ไม่เห็นประโยชน์เลยว่ะมีแต่การทำลายกันมีแต่การทิ่มแทงกันด้วยวาจาแห่งหอกปาก เห็นมีแต่ความอาฆาตพยาบาทมาร้ายโกรธเกลียดโกรธแค้นกันเบื่อขี้เกียจพูดแล้วเลิกพูดดีกว่า กูด่าพวกมึงดีกว่าสบายใจกว่าด่าคนอื่น กูด่าพวกมึงนี่แหละจบไปกูด่าลูกศิษย์ตัวเองดีกว่ากูไปด่าคนอื่นที่ไม่ใช่ลูกศิษย์กูด่าไปก็ไม่เกิดประโยชน์กูด่าคนกันเองนี่แหละกูด่าลูกศิษย์กูเองนี่แหละจะได้เกิดประโยชน์กูด่าคนที่เขาให้กูเต็มใจให้กูด่ากูด่าคนที่เขาเป็นลูกศิษย์กูที่เขาอยากให้กูด่าด่าแล้วเกิดประโยชน์ด่าแล้วมีสติสัมปชัญญะกูด่าพวกมึงดีกว่าว่ะสบายใจ คนอื่นกูไม่ด่าละใครจะด่าไปให้มันด่าไปเลยอีเพจต่างๆอะไรจะด่าไปเถอะก็ด่าไปเถอะ กูเหนื่อย จริงมันเหนื่อย กูสูญเสียกำลังอะไรไปกับอะไรไร้สาระมากกูเริ่มเห็นประโยชน์ละไอ้กูเริ่มเห็นโทษแล้วว่าเวลากูไปวุ่นวายกับใครเยอะๆกูสอนพวกมึงอย่าไปสารแหน่เรื่องชาวบ้านตอนมาสารแหน่เรื่องกูก่อนกูก็เลยต้องแตะบ้าง แต่เวลากูแตะไปตัวแตะมาเริ่มไม่เห็นประโยชน์ละปล่อยให้มันด่าไปแล้วกันหน้าที่คือเราแค่ชี้แจงพอ ชี้แจงอย่างเดียวแต่ไม่ทะเลาะเดาะดันด้วยเลยนะ แต่กูทำจริงนะอนุสาวรีย์ควายอ่ะ เฮ้ยกาดบางหยิบควายให้ตัวไอ้ตัวควายหน้าบ้านอ่ะ
ยกไหวเปล่า
ไม่หนักไม่หนัก
เออจำเบาเออมันโป่ง
ยกดีๆมันเป็นดินเผา
กำลังมาถึงเขาหายอ่ะ
เดี๋ยวกูให้มึงดูควายควายที่กูจะทำอนุสาวรีย์ควายอะนะ กูจะตั้งว่าอนุสาวรีย์คนตื่นธรรมตกควาย ที่กูเล่าให้ฟังเมื่อคืนเนี่ยนะ เดี๋ยวกูจะตก กูจะทำจริง
แหมบอกหน้า
เดี๋ยวกูจะไปซื้อไป10 ตัวเลยกูจะบอกให้ มันมีหลายรูปแบบหลายทรงมีคนขี่ควายก็มีเนี่ย ควายมึงดูน่ารักไหมล่ะ เนี่ยหน้าตาน่ารักเลยเนี่ย ดูสิ นี่ เป็นดินเผานะนี่มีโบด้วยนี่ วันนั้นกูไปซื้อมา แล้วประเด็นคือแอดมินกูในรถเยอะหลายคนไง กูเลยเอาควายกูกลับมาได้หลายตัวตอนแรกกูจะเอามาหลายตัวมากแต่แอดมินกูก็นั่งขวางกูจะไล่แอดมินกูก็ไม่ได้ ตอนแรกกูจะไล่แอดมินกูลงรถเพราะกูจะเอาควายกลับบ้าน กูก็เลยได้น้องมาตัวเดียวเนี่ย น้องควาย น่ารักมากมึงดูสิ ตัวสั้นๆป๊อกๆเนี่ยกูเลี้ยงควายจริงไม่ได้ไง กูเลี้ยงควายปลอมไม่แหละอ่ะ มันน่ารักมากเลยน้อง นี่ด่านเกวียนโคราช กูไปซื้อมานี่ แล้วมึงรู้ไหมว่าด่านเกวียนโคราชเป็นอะไรที่ถูกที่สุดแล้วในบรรดาตุ๊กตาแบบนี้นะนี่ตัวละ400ดินเผานะมึงกูชอบมาก ควาย นี่ควายเลย กูตกควายได้เยอะนี่หมูเด้ง นี่หมูเด้ง นี่ควายนี่หมูเด้งพรุ่งนี้กูมีหมูเด้งแจกด้วยนะ นี่ จับของขวัญน่าจะเอามา10 ตัวหรือเปล่ากูจำไม่ได้นะ เขาทำไม่ทันมั้งหมูเด้งจากเรือนจำกลางชลบุรี นี่พรุ่งนี้ใครมาสวดมนต์ข้ามปีอะนะ มึงเตรียมตัวได้เลยจับฉลากมีหมูเด้ง10 ตัว นี่ ควายไม่มีนะ อันนี้ต้องไปซื้อจากโคราช ควายไม่มีมีตัวเดียวแจกไม่ได้
อยากมาด้วย
ตกควายตกควายอนุสาวรีย์ตกควายเดี๋ยวกูทำแล้วพวกมึงก็มายืนถ่ายรูปหน้าบ้านนะ เดี๋ยวกูให้เขาขุดต้นไม้ออกเดี๋ยวกูจะปูหญ้าจัดสวนสวยๆหน้าบ้านเลยตรงมุมหัวโค้งกันน่ะ เดี๋ยวกูจะเอาจริงแล้ว กูจะจัดแล้วหรือกูจะทำไดคงไดคัดอะไรวางให้พวกมึงถ่ายรูปไม่ต้องเข้ามาในบ้านกูมึงยืนถ่ายรูปหน้าบ้านจะแหละไม่ต้องเข้ามา นี่ตกควายได้หลายตัวเลย จากเพจสารพัดเพจที่เอากูไปแฉเอากูไปด่าว่ากูฉ้อโกงเงินบริจาคเนี่ยนี่ ตกควาย นี่ ใครที่เชื่อข้อมูลนั้นเป็นเท็จแต่เหล่านั้นนะ นี่ควายดูไว้เป็นตัวอย่างนี่หน้ามึงนี่แบบเดียวกันเลยนี่น่ารักมุ้งมิงมากดูหน้าสิดูหน้าน้องนี่ นี่เพราะอะไร มึงโดนเพจเหยื่อเพจอีจูนอีพยูนอะไรต่างๆนานาเนี่ยนี่สนสะพายสนตะพายเขาเรียกสนอะไรสนสะพายเหรอ เรียบร้อยแล้วนี่แล้วก็จูงเดี๋ยวเอาเชือกอีกเส้นหนึ่งมาจูงนี่นี่จูงจมูกจูงจมูกไปเขาลากไป เขาพูดอะไรใครก็เชื่อ เขาบอกว่ากูโกงเงินบริจาคมึงก็เชื่อจูงไปจูงไปเลยจ้านี่นี่นี่เชือกอยู่นี่จ้าเขาสนจมูกมึงเรียบร้อยแล้วนี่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  รู้เรื่อง ตกควายได้หลายตัวทุกวันนี้ยุคนี้ เนี่ยน่ารักดูดิ เนี่ยตีตูดควายด้วยเนี่ย น่ารักมาก อ้วนปุ๊กเลยมึงดูตัวเนี่ย มึงดูตัวเนี่ยอ้วนอ้วนเนี่ยน่ารัก หมูเด้งเนี่ย เดี๋ยวมีไปบรรยายที่โคราชกูจะเหมารถ กูจะว่านซื้อให้หมดเลยแล้วค่อยดู กูเตรียมตัวไปซื้อโดยเฉพาะแล้วกูจะเอาควายอย่างเดียวกูจะไป10 ตัวเลยมีทั้งคนขี่มีทั้งเด็กขี่มีผู้หญิงขี่มีเด็กผู้หญิงผู้ชายขี่ กูจะซื้อมาวางเลยเลี้ยงเป็นตับ แล้วเดี๋ยวกูจะซื้อมาไว้ร้านกาแฟแม่กูด้วย อนุสาวรีย์ตกควาย ถ้าสร้างอนุสาวรีย์ต้องเอาตัวใหญ่ตัวใหญ่กูไม่ไหวเปลืองเกะกะกูเอาตัวเล็กกี่ละพอแล้วจะเอาอะไรตัวใหญ่นักหนา
อ้าว มองทีแรกเลย ทักเข้ามา
ขอดูปฏิทินนะคะซื้อสิจ๊ะ ปฏิทินหวยชามนี่
แจ้ประวันทำ
นี่ ปฏิทิน
น้ำนะ น้ำใช่ ประวันด้วย
สวยไหมล่ะ
นั่งก่อนนั่งก่อน น้ำเดือด
สวยมาก
ขอรูป ได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้รับวันนี้แหละน่าจะได้รับเพราะเมื่อวานมันมีบางส่วนได้รับแล้วแล้วก็น่าจะเป็นวันนี้อีกวันหนึ่งได้รับ ปฏิทินกำลังจะไปส่งใช่ไหม แก้วกระโถนเดือนกุมภา แก้วกระโถนเดือนกุมภาผ้าคลุมน่าจะไปปลายเดือนมกรา ไม่แน่ใจนะ ได้ปฏิทินแล้วส่งมายับมากเอ้ยถ้าใครปฏิทินเสียหายอ่ะ พังแบบจนใช้ไม่ได้เลยอ่ะทักมาหาอาจารย์เดี๋ยวจะส่งไปให้ใหม่ ไม่ต้องซีเรียสเลยถ้าพังมีปัญหาเดี๋ยวเคลมให้ มีของที่รอเคลมอยู่เคลมได้ไม่ต้องกังวลเลยถ้ามันไปแล้วส่งแบบพังชิบหายไวป่วงเลยอย่างเงี้ย ใช้ไม่ได้เลยอย่างเงี้ยแจ้งมาทางแชทเลยแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะส่งไปให้ใหม่ หนูขอเอาสินค้าอาจารย์มาปักตะกร้าขายได้เลยรออาจารย์ขายแล้วใครจะปักได้เลยตามเหตุตามปัจตามจัดตามใจเลยได้หมด แล้ววันก่อนอาจารย์จะให้ดูรูปวาดที่มีคนส่งมาให้อาจารย์บอกถ้าขายปฏิทินหมดจะให้ดู
อย่างเงี้ย
เออว่ะกูก็ลืม กาดวาดหน่อยดิรูปถ่ายที่อยู่เหนือไมโครเวฟดึงให้หน่อย เมื่อวานมีคนเอารูปภาพใบใหญ่มากมาให้ ไปที่สวนแสงธรรม เขาเป็นแบบวาดแบบแสงและเงามาให้อ่ะโอ้โหบานมาเริ่มเลยใส่กรอบมาให้อย่างดีแล้ววันนั้นกูอวดไว้สุดท้ายก็ นี่ เพิ่งเอามาให้ดู เขาวาดมา
เหมือนมากรูปเนี้ยตอนพ่อ
สวยไหมล่ะ เหมือนมากเนี่ย ชื่ออะไรว่ากูจำชื่อไม่ได้ละเดี๋ยวนะ สิปางสวนแก้วคุณสิปรางสวนแก้ว ให้ไว้วันที่24ธันวาคม2567สิปรางสวนแก้ว นี่ ศิลปินชื่อคุณสิปรางสวนแก้ว สวยมาก
อาจารย์เบียร์บอกไม่ใช่ไม่ใช่
น่ารัก เห็นไหม
ใช่ ไม่ใช่รู้ให้ดีที่ใช่ไหม ที่ทำงานโรงพยาบาลเปล่า ไม่ใช่อ่ะนั้นถูกตัวแล้ว
นี่ ให้ดูแล้วนะ วันนั้นกูจะให้ดูกูก็ไม่ให้ดูสวยมาก
หนูจำได้ ที่ทำงานอยู่โรงพยาบาลไม่ใช่
ภาพวาด
เอาจริงเอาจริงเอาจริงใช่ไหม บอกที่ทำงานโรงพยาบาล
แขวนแล้วจะร่วงไหมเนี่ย
เอาก็ใช่สิ แล้วไปจริงๆมันไปดม
เมื่อเช้าที่เจอไปรษณีย์ ลูกใครนะ ลูกน้องตีอ่ะ
มันมีอีกรูปหนึ่งอ่ะหนักกว่า จะให้เด็กมันยกมาก็หนักเกินไป
นี่มาลากับ ชื่ออะไรวะ
กรอบไม้เป็นภาพแสงและเงา หลายคนน่าจะเห็นรูปนะศิลปินเข้ามาให้อาจารย์เองเด็กผู้ชายผมยาวๆหน่อยนะผมเซอร์หน่อย
เรียบร้อยเปลืองข้าวเขา
อันนั้นจะเป็นภาพแบบวาดเงาแรงเงา
บอกได้มากี่โมงไง
สั่งปฏิทินมาแล้วครับอาจารย์ผมอ่านแล้วยังไม่เข้าใจอาจารย์ช่วยอธิบายปฏิทินให้ฟังหน่อยครับพระสูตรไหนล่ะเดือนไหนบอกมาเดี๋ยวอ่านให้ฟัง
ใช่ทาไหมเนี่ยไม่ จำเขาได้ไหม
รูปอาจารย์หน้าเหมือนน้องที่อยู่ข้างหน้าเลยครับน่ารักไง กูชอบมาก
เมียตัวนี้
น่ารักน่ารักเนี่ย
จากเมีย
เหมือนตัวไหนก็ได้กูเหมือนได้หมดแหละจะเหมือนควายก็ได้เหมือนหมูเด้งก็ได้ได้หมดเลยหน้าตาน่ารักแต่สมองอย่าเหมือนกันละกันนะ เอาแค่หน้าเหมือนพอจะน่ารักมุ้งมิ้งถ้าสมองเหมือนไม่ได้จะดูแย่ ขอบคุณนะที่อุตส่าห์ชมกูหน้าเหมือนเนี่ยหน้าเหมือนตุ๊กตาควายเนี่ยน่ารักดูสิ
เจอ
โอเอโอเอหน้าเหมือนหมูเด้งอย่างเงี้ยโอเอโอเอ โอเอเอาแค่หน้าพอนะ
เอาไปถามน้ำ
อย่าเอาสมองไปนะ
ลงกล่องอะไรเลย
โกงเงินบริจาคหาหลักฐานมาด้วยนะจ๊ะไม่งั้นมึงจะโดนฟ้องร้องนะ ใครหาว่ากูโกงเงินบริจาคไม่มีหลักฐานในการว่ากูโกงเงินเนี่ยกล่าวหากูหมิ่นประมาทหาข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ที่กูฟ้องมึงได้เลยนะ คิดดีๆก่อนพูดนะจ๊ะ คิดดีๆนะอิชัยพล กูฟ้องมึงได้เลยนะมึงอย่าคิดว่ากูหา IP มึงไม่เจอนะ กูเก่งมากนะกูบอกให้แต่อยู่ที่กูจะทำหรือไม่ทำแค่นั้นเองแต่ถ้ามึงฟ้องร้องกูได้กับมึงด่ากูด้วยคำไม่จริงเนี่ยมึงเจอกูนะกูบอกก่อน มาหาว่ากูโกงเงินบริจาคเนี่ย อย่าให้มีการพูดคุยกันออกรายการเหมือนอาจารย์นัด พอจะเป็นไปได้ไหมครับอาจารย์เบียร์คุยกับใครอ่ะ มันต้องรู้ด้วยว่าคุยกับใครอ่ะคุยได้หมดแหละคือใครจะคุยอ่ะมันต้องแบบ มีข่าวมีกระแสอะไรนิดนึงอย่างเงี้ยเขาถึงจะเอาไปออกรายการอาจารย์ติดต่อให้ได้นะติดต่อให้ได้เพราะรายการ เรื่องนี้ต้องเคลียร์ที่รายการท็อปนิวอ่ะนะ เขาเอาเชิญอาจารย์ไปออกบ่อย สัปดาห์หนึ่งเนี่ยต้องมีอย่างน้อย1 ครั้งหรือ2 ครั้งอย่างเงี้ย ใครอยากจะไปเนี่ยแจ้งอาจารย์ได้นะ แต่ขอให้เป็นคนที่มีชื่อเสียงในสังคมให้คือไปแล้วมันต้องมีคนรู้จักอะไม่ใช่ใครก็ไม่รู้ไม่รู้จักอย่างเงี้ยมาพูดอะมันก็ไม่มีประโยชน์
เออ ใจนี่นะ
คิดยังไงกับคนที่บอกว่าอาจารย์ไม่บวชเพราะว่าตอนนี้หาเงินได้เยอะเลยไม่ไปบวช ก็กูบอกแล้วว่าตุลาพฤศจิกาปีหน้ากูก็กำหนดไว้แล้ว ถ้าถึงตอนนั้นกูไม่บวชเข้ามาด่า
ไม่คุยแล้วเหรอ ไม่คุยนะ
ใครมันจะด่าอะไรก็ด่าไปเถอะ
ขาดว่ะ แต่ก็ไม่
ปีใหม่อาจารย์ไม่กลับบ้านนอกหรอก็กูอยู่บ้านนอกอยู่แล้วมึงจะกูกลับไปไหนล่ะบ้านนอกกรุงเทพเนี่ยกูอยู่หนองจอกเนี่ยยังบ้านนอกไม่พออีกเหรอ มึงจะกูกลับไปไหนกูเกิดที่นี่ บ้านกูอยู่ที่นี่ พ่อแม่กูอยู่ที่นี่โคตรเหง้าสักหลากูอยู่ที่นี่ มึงใช่กูไปไหนล่ะโคตรพ่อโคตรแม่กูอยู่นี่หมดเนี่ยมึงใช่กูไปเยี่ยมใครล่ะเขาอยู่กันที่นี่หมดเขาเกิดที่นี่เขาตายที่นี่แล้วมึงจะกูไปไหนล่ะเยี่ยมใครล่ะ เมื่อวานหลวงพ่ออินถวายบอกให้อาจารย์อยู่เป็นฆราวาสอีก1 ปีอาจารย์คิดว่าจะบวชอยู่ไหมคะ <laughs> ก็บวชนะ อยากให้อาจารย์อธิบายปฏิทินทุกเดือนจริงๆอธิบายไปแล้วนะปฏิทินน่ะ
อย่างนี้สวยนะอาจารย์ เหนือ